การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม ยาริสสีดวงตราปามังกร
แนนซุปตาก่อนบ่าย <laughs> นี่กลับมาจากทัวร์คอนเสิร์ตแล้วเหรอจ๊ะ
อ๋อ มาได้สองสามวันแล้วจ้ะพี่
เอ้ยนี่แล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ
อุ้ยดีเลยตอนนี้นะคนให้การต้อนรับฉันดีมาก
โอ้ยอย่างนี้ก็ได้มาเยอะละเซ
ก็สองสามแสนนะจ้า
<laughs> ไม่ใช่เงินหมายถึงผัวน่ะ
ผัวได้มาสี่คน นี่ฉันขายตัวนะไม่ได้ไปขายเสียง
ขายอะไร
ขายเสียงไม่ได้ไปขายตัว
จ้าฉันก็ใจหายใจคว่ำ
นี่ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฉันไปดูคอนเสิร์ตที่บ้านพี่มา
เออ เอ้ยไปงานฉลองแชมป์ประจวบ เอฟ ซี ใช่ไหม
ใช่งานนั้นแหละ
จ้า
งานเขาใหญ่มากเลยนะพี่
เออเออเออ
นี่ไปยังไม่ทันได้ร้องเพลงเลยแค่ก้าวขาออกมาก้าวเดียวอ้ายคนกรี๊ดกันทั้งงาน
ซุปตาแนนก่อนบ่าย
เดินตกเวที งานตั้งใหญ่ตั้งโตนะทำเวทีมาแค่เนี้ย
ว้ายตายแล้วอย่าไปพูดอย่างนั้นจะเสียหมด
ว่ากี่โมงแล้วพี่
ฮะตอนนี้เหรอจ๊ะอุ้ยห้าโมงเย็นแล้วนะจ๊ะ
อุ้ยฉันต้องรีบไปแล้วล่ะ
จ้า
ซื้อของต่อเจอกันนะพี่นะ
จ้าโชคดีจ้ะแนนว่างๆจะตามไปดูคอนเสิร์ตนะ
จ้า
แหวอ้าว โอ้โห
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
อ่าเครื่องเสียงพร้อมแล้วเออว่าแต่สงัดไปซื้อแผ่นที่ไหนวะเนี่ยฮะจะได้แผ่นใหม่มาวะ
พี่ลือครับ
เฮ้ย
พี่ลือนี่
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
นี่ล่าสุดเลยเหลืออยู่แผ่นเดียว
ของใครอะ
ทรายทราย
ทรายกังนำ
ทรายเจริญปุระ
มาทำไมเพลงอะไรก็ไม่รู้
ทรายไอ้ที่เต้นกังนำน่ะเพลงใหม่ล่าสุด
ไปจัดการเลยจัดการเลย
เออพี่พี่ครับเออมันเปิดตรงไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
ไม่รู้ เคยเล่นที่ไหนอะ นี่เหรอ
เดี๋ยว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  นะนี่ที่มันทุกอันนะ
อ่า
นี่อ่า ใช่ป่ะมีป่ะ
ใช่พี่
เปิดลั่นเลยเฮ้ย หยุดสักทีได้ไหม เนี่ยไอ้เรือ จะหยุดหรือไม่หยุดเนี่ยฮะ
อ้าว อ้าว
อะไรของมันวะ
บอกลูกว่าทำไม
ลูก
แล้วแกจะไปเป็นกับเขาด้วยล่ะฮะ
เฮ้ยฟังนี่
หยุด
เออ ปิดเลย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 ปิดปิด
หยุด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 
นี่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 ห้ามเขาให้หยุดแต่ตัวเองไม่หยุด
เฮ้ย ตัวเองปิดเพลงสิวะ
ปิดแล้ว
พอ ปิดตั้งนานแล้ว
เขาปิดแล้ว
ก็รู้อยู่แล้วว่าพ่อกับแม่ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้มันชอบเต้น
ไม่เชื่อต้องทดสอบ
เนี่ย
เออเว้ย
โอ้ยเหนื่อย
ดูเต้นดิท่าอะไรปิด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 
อ๋อ
เออ
นี่นี่นี่มานั่งเลย
แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะไหนลองดูอีกทีนี่ลองดูดิ
มามา
เฮ้ยปิดปิดปิด พ่อ
พอแล้วพอแล้วนี่
นั่งดีกว่าแม่นั่งเดี๋ยวมันจะเหนื่อยนั่งนั่ง
ใช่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 
ไอ้ลือ
ครับพ่อ
พ่อบอกเองตรงๆเลยนะ
เปิดดีกว่า
ว่า
เฮ้ยปิดปิดปิด
ปิดละ ยังไงก็เปิดไม่ได้เพราะเพลงเนี่ยเพราะว่าพ่อแกได้ยินเสียงเพลงไม่ได้
เออ
พ่อกับแม่แกได้กันบนเวทีลำวง
ใช่
ใช่
จริง
เหนื่อยไหมเนี่ย
ระหว่างที่พ่อ
ได้ไง
โอ้ย
เหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยเลยไอ้เทปอันนี้เลิกใช้สักที
เหนื่อยดิ แม่เก็บเลยเก็บเลย
เข้าใจไหม
เอาไปเก็บแล้วไปเก็บเลย
มันเสีย มันเสีย
เอาไปโดนปุ่มเปิดทำไมล่ะ ปะโถเอ้ยมันเสียอยู่พอพอ
เฮ้ย
บอกที่พ่อบอกให้เขาหยุดดิ
พอแล้ว พอ
แม่ปิดดิ
พอ
ปิด
เป็นเป็น
ปิดแล้ว
โอ้ ไม่งั้นตาย
ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย
เฮ้ย
แล้วไปเปิดทำไมเล่า เปิดที่ไหนจะปิดแกถีบฉันทำไมเนี่ย
ฉันถีบวิทยุ
เออนี่
มันเหนื่อย
พ่อถ้าเกิดแผ่นไม่หลุดไม่หยุดนะเนี่ยดูดิ
ตาย
แก แกถีบไม่ได้อยู่ที่ไหนแล้วก็ถีบฉันเนี่ย
ที่ที่ไหนอะ
ก็แกถีบฉันก็เดินไปเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาละเอาเอางี้ดีกว่าเว้ยให้พ่อกับแม่เขาเถียงกันดีกว่าส่วนพวกเราสองคนไปลันลากันดีกว่าเว้ยไป
มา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 
เฮ้ยหยุดเลย
เฮ้ย
กลับมานั่งเดี๋ยวนี้วันนี้พ่อขอพูดกับเองตรงๆนะลูกนะ
พ่อมีอะไรก็ว่ามาบอกมาเลยบอกมาตรงๆเลยว่าบอกตรงเลย
ใช่มีลายบองตองจุงเบยไปเลยดีกว่า ตาที่วัยรุ่นแหละ
นี่นี่ท่อพ่อต้องพูดด้วยล่ะถ้าไม่พ่อถ้าพ่อไม่พูดตอนนี้นะ เอ็งเสียคนเนี่ย
แกต้องทำตัวสมัยทำตัวเหมือนเดิมไม่ได้ถ้าหากว่าแกทำตัวเหมือนเดิมสักวันแกจะท้องไม่มีพ่อ
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แม่แม่บ้าป่ะเนี่ยบ้าอะไร
พี่เหลือเป็นผู้ชายจะท้องได้ไงครับ
ผู้ชายก็ท้องได้เว้ย
โอ้ยไม่ได้หรอกแม่ผมยังเด็กอยู่เนี่ยผมเพิ่งอายุสิบเก้าเองอะผมยังใช้ชีวิตไม่คุ้มค่าเลยอะ
อ่าใช่พี่เขาจะเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครสิบเก้า
เขา
พี่สิบเก้า
ใช่
ถ้าพี่เหลือสิบเก้าผมไม่แบบเบาะเหรอ
โอ้โห
อ่อนนะพี่ นี่ไงผมไฟยังไม่ขึ้นเลยเนาะเราต้องไปเที่ยวกันก่อนนะพ่อ
โอ้โหผมไฟยังไม่ขึ้นมันน่าเอาไฟสุมหัว
ใช่
ไอ้นี่พอแล้วเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรเนี่ยพอสักทีเองเที่ยวกันมาเยอะแล้วใช้ชีวิตกันมาคุ้มแล้วมันถึงเวลาแล้วที่เองจะต้องรับตำแหน่งต่อจากพ่อสืบทอดการเป็นกำนันต่อจากพ่อ
ใช่
และต่อไปเองจะเป็นอบต อบจสจเป็นสส เองจะเป็นสคส
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย นี่พ่อกำนันให้พี่ลือเป็นสกสแล้วจะเอาซองที่ไหนมาใส่พี่เขาล่ะครับ
เป็นสสก็พอพ่อ
เอาไปว่าทำตัวใหม่
สัญญากับพ่อกับแม่เลยว่าต่อไปนี้นะถ้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดกุมภาพันธ์เมื่อไหร่นะผมจะเลิกกินเหล้าหักดิบเด็ดขาด
อ่าชโย ชโย
ชโย ให้ให้มันได้อย่างนี้สิวะ
สามสิบเอ็ดกุมภาลูกจะเลิกกินเหล้าเย้
เอ
ครับผม
อไอ้ลูกรักของพ่อ
ครับพ่อ สัญญาครับสัญญา
เอา
อะไรพ่อ
ทำไมอะพ่อ
นึกขึ้นได้สามสิบเอ็ดกุมภามีที่ไหนละแม่มึง กุมภาพันธ์มันมียี่สิบแปดวันยี่สิบเก้าวัน ถ้ารอสามสิบเอ็ดกุมภานะไม่ได้เลิกหรอกชาตินี้
พี่ก็ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่สักนิดสิ
เอางี้ก็ได้พ่อผมยอมนะปกติปีนึงเนี่ยผมจะกินเหล้าสามร้อยหกสิบห้าขวด
ถูกต้องถูกต้อง
ลดลงมามั้ง ลดลงมา
สำหรับพ่อขอผมลดให้เหลือเดือนละสามสิบขวดก็แล้วกันครับ
เออ สามสิบขวดมันก็ยังเยอะไปอะ
เดือนหนึ่งสามสิบขวดเยอะไป
ลดลงหน่อย
ก็ได้งั้นเหลืออาทิตย์ละเจ็ดขวด
นั่นเห็นไหมล่ะอาทิตย์หนึ่งกินแค่เจ็ดขวดเองพี่ลือเนี่ยเขาทำได้
อะไรวะสงัด
นี่อาทิตย์มันมีเจ็ดวันพี่กินเจ็ดขวดมันก็เจ็ดวันเหมือนเดิมมาแหละ
โอเค
ลดหน่อยลดหน่อยลดหน่อย
เอางี้แล้วกันผมจะลดน้อยลงผมขอกินวันละขวดแล้วกันครับพ่อเออ
วันละขวดแค่นี้พ่อแม่ก็ดีใจพอ
นี่กูลูกพี่มึงนะเว้ย
ผมขอโทษลูกพี่นะครับพี่พูดไปได้ไงวันละขวด
ก็วันละขวด
สามร้อยหกสิบห้าวันสามร้อยหกสิบห้าขวดวันละขวดวันเดือนละสามสิบมันก็วันละขวดเหมือนเดิม
เออเว้ย
พี่เนี่ยน่าจะเลิกได้แล้วนะพี่ผมเนี่ยโดนมากับตัว
โดนอะไรมา
ก็เขาบอกว่าให้กินเหล้าแค่สองฝาเวลาขับรถผมกินแค่สองฝาแค่นั้นเองโดนจับพ่อ
อ่า
สองฝาขวดเนี่ย
ฝาโอ่ง
โอ้โห เล่นหน้าเล่นตาพ่อน่าจะตบมันนี่ นี่ยื่นไปขนาดนั้น
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น นับตั้งแต่ตอนนี้ พ่อจะเอาจริงแล้ว
เอาจริงเหรอ
ฮะ
ได้สิเอาเมื่อไหร่ล่ะตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นเย็น
เดี๋ยวก็บ่นว่าเหนื่อย
นี่ พ่อพ่อพ่อพูดจริงทำจริงเอาจริงคราวนี้
เอาอะไรอ่ะพ่อมีอะไรบอกมาเลย
เนี่ย
ใช่เดี๋ยวจะมีคนมาบอกแกว่าแกจะต้องทำตัวยังไง
และคนที่จะมาบอกมาอย่างแม่ง
อ๋อรอแป๊บเดียวละพ่อ
ก็รออยู่นี่ไงแม่ง
นี่
พ่อจะถามแม่ว่าสินแสที่จะมาเนี่ยเขามาทางไหน
เออ
เขาจะมาทางโน้นมามามาต้อนรับต้อนรับต้อนรับสินแสหน่อย
อ๋อตามเรื่องตามจากเขาเรียกทิศบูรพา
ตรงนู้นเหรอ
ทิศบูรพาบูรพา
ไปแถวนู้นเนี่ยแถวชลบุรีอ่ะ
ใช่
นั่นมอบูรพา
หรือมารอใครกันวะ
รอสินแส
อ๋อเหรอแล้วเข้ามาหรือยังอ่ะ
ก็ไม่รู้เนี่ยแม่บอกว่ามาทางทิศบูรพาเนี่ย
อ๋อ
แล้วลืมไปใครอ่ะ
อ๋อว่าเป็นสิงแส
อ๋อหรือมาทางนู้นเหรอ
เอาว่ามาจากไหนบ้าง
เฮ้ยเข้ามาได้ไงเข้ามาได้ไงใครเข้ามา
สินแสลือไม่มาทางนู้นล่ะ เอาลือเข้าไปในบ้านวัดทำไม
อ้วนมาตั้งนานแล้วแต่อ้วนเข้าไปดูห่วงซุยให้อีกำนาง
อ๋อ ไปดูห่วงซุยฝังศพแกสิ
อ๋อ ว่าขอโทษว่าไปดูห่วงจุ้ยให้ลื้อข้างในมา
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็เออนั่ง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 ตามสบายตามสบายเลยจ้า
โอ้ยตามสบายเลยเหรอ
จ้า
อะไร
มา
จ้าจ้าจ้า
เชิญมาแล้วนี่
อ้วมาตั้งนานแล้วนะแต่อ้วถ้าไปดูข้างในมาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไม่ขึ้นไปนั่งบนหัวซะเลยล่ะ
ไปนั่งบนหัวเลยเหรอโอ้อย่างนั้นอ้วไม่เกรงใจแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นโธ่จะขึ้นมาบนหัวจริงๆเมื่อกี้ฉันพูดปลาช่อน
มีแต่ปลาชอก
ถ้าฉันพูดปลาชดเดี๋ยวแกก็ต้องพูดปลาช่อน
ไอ้ไม่ใช่ว่าจะพูดว่าปลาสวาย
โอ้โหไอ้นี่
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
ล้อเล่งล้อเล่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หรือบอกว่าหรือเป็นสินแสชื่อดังเหรอ
ก็ใช่ไงว่าเป็นสิงแสชื่อดัง
แต่ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยอ่ะ
โอ้โหลือไปอยู่ที่ไหนมาวะถึงไม่เคยเห็นหน้าอ้วก็บอกอ้วนเป็นสิงแสชื่อดังจริงๆ
อัวรู้แล้วว่าลือสินแสชื่อดังแล้วลือชื่ออะไรล่ะ
อ๋อ ว่าสิงแสชื่อดัง
อ่า นี่นี่ไงวอนซะแล้ว
รู้แล้วว่าลือดังชื่อเสียงโด่งดัง
ใช่
แล้วลือชื่ออะไร
อ้าวก็บอกไปแล้วไงว่าอ้ว สิงแสชื่อดัง
โอ้โห หาเรื่องเหรอ
เขาเป็นสินแสเขาชื่อว่าดัง
อ๋อแล้วนามสกุลอะไรอ่ะ
<laughs> บอกไปแล้ว
บอกตรงไหนอ่ะ
ก็ ก็นี่ไงบอกอยู่นี่ไง
รู้แล้วว่าเมื่อกี้ไอ้ชื่อนี่นะกวนไปทีแล้วนะเข้าใจว่าชื่อดัง
ก็ใช่ไง
เออแล้วนามสกุลล่ะ
<laughs> บอกไปแล้ว
โอ้โห
แม่
อ๋อเขาเขาเป็นสินแสเขาชื่อว่าดังแซ่เขาอะบอกไปแล้วแซ่บอกไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว ตายแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว บางนี้กาลากินีขึงอยู่ต่อไปว่าก็ต้องกาลากินีแล้วอัปมงคงไปแล้วกลับดี
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเลยนั่งเลย
กว่า
หรือจะไปไหน
ก็ว่าเข้าไปดูห่วงจุ้ยให้แล้วบ้านนี้เป็นกาลากินี
คือไม่ได้ให้มาดูห่วงจุ้ยบ้านแต่ให้มาดูดวงลูกชายใช่
ดูลูกชายให้หน่อยว่ามันเป็นยังไง
ใช่
อ๋อ
เออ
เอางั้นไล่ไล่ไล่ อืม ก็ดูดีนะบุคลิกอีนะจากสายตาของอ้ว ดูแล้วอนาคตนะจะได้เป็นใหญ่เป็นโตรูปร่างภูมิฐานจะร่ำรวยในอนาคตเป็นเจ้าคงนายคงแต่เสียอย่างเดียวหัวลงไปนิดนึง
อะ นี่นี่ลูกชายฉันคนนี้
ไม่ดูอะไรนี่นี่นี่
ไอ้นี่ก็มายืนให้เขาดูอยู่เนี่ย
หลบไปเลย
คนโน้นอ่านี่เป็นลูกอ่ะ
เป็นลูก
ใช่
โอ้ทีแรกอ้วนึกว่าลื่นอ่ะเป็นลุงมัง
อ๋อเพราะแก่กว่า
ใช่ โอ้ยอ้วล้อเล่นลูกชายลือของนี่เหรอ
เออ
อ้วดูจากโง่เฮงแล้วนะลูกลือเนี่ย จะต้องโด่งดังในอนาคต
เฮ้ย
จะลงหนังสือพิมพ์ทุกวัน
โอ้โห
คงจะรู้จักทั้งประเทศจะเป็นคงดัง
แสดงว่าฉันจะโด่งดังในวงการบันเทิง
ดังมากในหมู่โจร
เฮ้ย
เอาทำไมพูดอย่างนี้
ปากอย่างนี้
ทำไมปากเนี้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พูดอะไร
ฟังให้จบกองดูจากนี่พูดเรื่องจริงนะลือเนี่ยโง่เฮงอ่ะเลือจะต้องเป็นโจรอนาคตเป็นโจรหาเงินพ่อแม่และสุดท้ายแล้วลือก็ต้องไปติดคุกและโดนประหาร
โอ้โห ปากสุนัขปากสุนัขอย่ากลับบ้านเลยเอาชีวิตทิ้งไว้ที่นี่เถอะ
โอ้โห ตายตายตายเดี๋ยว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 แต่ว่ามันมีทางแก้
อ๋อเลวร้ายขนาดนี้ยังมีทางแก้
ใช่
แล้ววิธีแก้เนี่ยแก้ยังไง
แกไม่ยัก ถอกเสื้อกองพอถอกเสื้อเสร็จก็ถอดเข็มขัด แล้วก็ถอดกางเกงแล้วก็พับกองเอาไว้
อ๋อ
นี่แหละก็คือทางแก้
พ่อบอกไปที่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแก้เคล็ดแบบนั้น
วิธีวิธีผูกดวงอาจจะผูกยังไง
อ๋อ
ให้
วิธีผูก
เออ เออ
ผูกดวงยากไหม
มันจะไปยากอะไรผูกดวงไม่ยาก
ทำยังไง
เออ
ไปซื้อเชือกมา
แล้วก็ เฮ้ย
โอ้ยนี่เห็นไหมลูกชายหรือน้ำมันใจร้อนอย่างเงี้ยอนาคตติดคุกแน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอย่าว่าแต่ลูกอย่าว่าแต่ลูกฉันยังทนไม่ได้เลยเนี่ย
เอาถ้าจะเอาแก้ง่ายๆไม่ยาก
ทำไง
ถ้าอยากจะให้ลือลูกของลือไม่เป็นโจรในอนาคต
เออ
มีทางเดียว
เออ
ลือต้องหาเมียให้อี พออีมีเมียเรียบร้อยแล้วเรื่องทุกอย่างก็จะดีขึ้น
เฮ้ย
แล้วก็จะร่ำรวยลูกของลือจะได้เป็นของใหญ่ของโต ได้เป็นอบต
เฮ้ย
ได้เป็นสวสขสกส อยวแล้วก็ต่อไปได้เป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากนั้นเป็นประธานาธิบดีสุดท้ายแล้วก็จะได้เป็นเจ้าโลก
โอ้โห เดี๋ยวนะนี่สินแส มันดูใหญ่ยังไงไม่รู้
แต่นี่ต้องรีบมีเมียรีบ
เอาแค่ประธานาธิบดี
ใช่ใช่ใช่เอางี้ถ้าอย่างนี้ไม่ยากหรอกเรื่องหาเมียเองชอบใครชอบลูกสาวบ้านไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อไปขอให้เลย
มีเมีย ไม่ไล่
ทำไมอ่ะ
ไปขอมั่วซั่วไม่ไล่
อ้าว
หรือต้องไปหาผู้หญิงที่มี เอกลักษณ์เฉพาะตัว
ยังไง
มันยังไงวะ
ผู้หญิงของนาง ต้องเกิดวังพุก
เฮ้ย
เวลาโพเพ
เดี๋ยววันพุธโพเพโพเพนี่แบบคึมคึมเย็นเย็นไอ้ที่ช่วงเวลาที่เขาบอกว่าช่วงผีตากแพมเพิร์สเหรอ
เขาเรียกผีตากผ้าอ้อมมีแล้วผีตากแพมเพิร์ส
ใช่ สมัยนี้เขาใช้แพมเพิร์ส
นี่หรืออย่าทำเป่งเร่งไปนะหรือต้องรีบไปหานะเพราะว่าตอนเนี้ย
ขี้แล้วก็มาเกิด
อนาคตของลือ เวลาของลือมันเหลือน้อยแล้ว
เอาละถ้าอย่างนั้นไม่ยากหรอกเราก็ไปตีคองลองเป่า
เออ
งั้นเองรีบไปจัดการเลย
พะยะค่ะข้าพระพุทธเจ้าขอขันอาสาเดินทางไปหาคู่พะยะค่ะ
และแล้ว
จัดการ
เข้าพักพิง
ทั้งคู่เลยพอแล้วพอแล้วทั้งคู่จัดการเลยพ่อ
ไอ้ชวนกูเล่นทำไมเนี่ย ไอ้บ้า ไปปีตีของของเปล่าหมายถึงว่าไปปัดปิดประกาศว่ามีลูกสาวบ้านไหนเกิดวันพุธตอนโพเพอะไรเนี่ยวิหกเหินวิหาเนี่ยให้มาเลือกคู่กัน
ติดได้ เออ ให้มาให้มา ครับ
ถ้าเองชอบคนไหนก็เลือกดู
เราไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่แค่นั้นนะพอได้ผู้หญิงมาแล้วไม่ใช่ว่าจู่ๆก็มาจับแต่งงานก็ไม่ใช่
อ้าว
มันต้องมาดูดวงมาผูกดวงกันก่อนว่าดวงเนี่ยสมพงษ์กันหรือเปล่า
โอ้ยไม่เป็นไรตอนนี้พี่แค่อายุสิบเก้าเองรออีกสักเจ็ดแปดปีก็ได้
นี่ขนาด
เออ
เฮ้ยไม่ได้แล้วเพราะว่าเวลาของลูกชายเรื่องมันเหลือน้อยแล้ว
ฮะ
เหลืออีกแค่ห้า
ห้าวัน
ห้าสิบปี
โอ้
จะรีบไปไหนแล้วเนี่ย
พอดี พอดีนะพ่อกำนันตายก่อนไม่ได้เชยชมลูก
ไม่แบบ เวลาที่จะมีเมียหมายถึงว่าห้าสิบปีน่ะมีเพียงครั้งเดียวเลิกเนี่ยเลือกดีมีครั้งเดียว
ฮะเออมันเท่าไหร่แน่ระยะ
แต่จริงๆแล้วเวลาที่จะต้องไปหาผู้หญิงก็เหลืออีกแค่สาม
สามสิบปี
สามสิบปี สาม สอง
เฮ้ย
เฮ้ย รีบไปเฮ้ยรีบไปเลย
ไอ้งัดไอ้งัดไอ้งัดเราต้องรีบไปหาผู้หญิงกันดีกว่าเร็วๆเออไปเลยพ่อจับไว้จับไว้
เฮ้ยอายุสิบเก้าด้วย รีบไปเลยพ่อดูแลไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรีบไป
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วรีบหาให้ได้
หมดเวลาหมดเวลา
เจอที่ไหนมาเลย
ใจเย็นใจเย็นไปไปไป
เร็ว